และเมื่อวานนี้ครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณประยูร อินสกุลครับผู้ที่ทำหน้าที่พญาแรกนานะครับโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จัดการซ้อมใหญ่พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญประจำปี 2568 ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณประยูร อินสกุลนะฮะผู้ที่ทำหน้าที่พญาแรกนาพร้อมด้วยเทพีคู่หาบทองเทพีคู่หาบเงินและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานฝ่ายต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าร่วมในการซ้อมใหญ่พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญประจำปี 2568 ก่อนวันจริงนะครับที่จะมีขึ้นในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ฮะ ตามฤกษ์พิธีเนี่ยก็จะมีการไถหว่านณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยนายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ทำหน้าที่พญาแรกนาเปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเตรียมความพร้อมในด้านสถานที่จัดงานแนวทางการปฏิบัติในการเข้าร่วมงานพระราชพิธีการรักษาความปลอดภัยการจราจรตลอดจนอำนวยความสะดวกด้านต่างๆอีกทั้งได้มีการจัดเตรียมพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานสำหรับบรรจุในซองพลาสติกเพื่อแจกจ่ายให้กับประสบกนิกรและชาวนาทั่วประเทศรับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพการเกษตรซึ่งพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญปีนี้ครับมีเกษตรกรสถาบันเกษตรกรและสหกรณ์ดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารับพระราชทานโล่รางวัลประกอบด้วย ปราชญ์เกษตรแห่งแผ่นดินจำนวน 3 สาขาเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติจำนวน 16 สาขาอาชีพ สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติจำนวน 12 กลุ่มและสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติจำนวน 7 สหกรณ์อีกด้วยนะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนรับชมรับฟังการถ่ายทอดสดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านช่องทางสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยและทางวิทยุฮะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ
ค่ะ